คุณพิธาพยายามจะย้ำว่ามันไม่ใช่การขายนะมันเป็นการโอนและตามข้อมูลก็คือโอนวันที่ 25 พฤษภาคมให้กับน้องชายนะครับแต่พอผู้สื่อข่าวถามว่าคุณพิธายืนยันใช่ไหมว่าไม่ใช่การสละมรดก
ครับ ครับ
เรื่องนี้คุณพิธาตอบว่า ไม่ยืนยันเดี๋ยวขอไปคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ฟังในทางกฎหมายก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าสิ่งที่คุณพิธาพูดมันหมายความว่าอะไร
คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นนักกฎหมายเนี่ยอาจจะพอเข้าใจคนไม่ใช่นักกฎหมายเนี่ยงงแน่นอนผมว่าเชื่อว่าคุณพิธาไม่ใช่นักกฎหมายแกก็ต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้แกตอบอะไรเนี่ยมันเป็นประเด็นแน่นอน คือกฎหมายในเรื่องของการสละมรดกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมพูดว่าสละก็คือสละตามกฎหมายเนี่ยมันต้องมีการเขาเรียกว่าทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันกับทายาทคนอื่นๆหรือไปจดทะเบียนกับไปจดแจ้งนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่เขตหรือที่อำเภอแล้วแต่เพื่อเป็นการสละมรดกและการสละมรดกไม่สามารถสละบางส่วนได้สมมุติถ้าคุณพิธาจะได้ทรัพย์สิน20อย่างถ้าสละก็ต้องสละทั้ง20ไม่ใช่ว่าอยู่ๆบอกอ๋อเฉพาะหุ้นไอทีวีผมขอสละอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณพิธาต้องระมัดระวังว่าถ้าตอบว่าสละแปลว่าทรัพย์สินตัวอื่นเนี่ยคุณก็ต้องสละให้หมด
อ๋อคุณพิธาก็จะหมดสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นเลยมันจะกลายเป็นคำพูดไปผูกมัดคุณพิธาในทางกฎหมาย
ถูกต้องครับ
จะไปมีผลกันในเรื่องในครอบครัวและอันนี้
กับครอบครัวไม่หรอกครับผมว่าก็จะมีคนที่เป็นผู้ร้องนี่แหละก็จะมาดูเอาไหนคุณบอกอันนู้นคุณสละแล้วทำไมยังถือในชื่อคุณมันจะตามมาตรงนู้นนะครับถ้าเขาจะเอา
ที่สำคัญจะต้องมีเอกสารในทางราชการเรื่องการประนีประนอมยอมความว่าคุณได้สละมรดก
ใช่ซึ่งตรงนั้นมันทำกันเองได้กับญาติพี่น้องหรือคุณจะไปจดที่เขตหรือที่อำเภอก็ได้
มันจะเรื่องใหญ่
มันจะเรื่องใหญ่
การคำว่าสละในทางกฎหมายนี่มันเรื่องใหญ่แต่จริงๆนะการโอนให้กับน้องชายเราพูดกันภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับสละให้น้องชายเฉพาะเรื่องหุ้นนี้โอเคแบบนี้โอเคแต่เอาไปใช้ในทางกฎหมาย
เรื่องใหญ่ครับ ไม่ได้
นี้ไม่ได้
คำนี้ไม่ได้ถ้าในทางพูดกันเองบอกโอเคอันนี้โอนให้น้องชายไปมันจะได้จบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจจะพูดได้
คุณพิธาถึงไม่พูดว่าสละมรดกแล้วก็ไม่กล้าที่จะยืนยันด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งนั้นมันมีปัญหา
ผมว่าตอนนี้นักการเมืองเข้าใจแล้วผมว่าสมัยก่อนคุณพิธาจะไม่เข้าใจนะจำได้ใช่ไหมไอตอนเรื่องอะไรนะตอนหาเสียงจะไปติดสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นแต่แล้วตัวเองจะพูดเนี่ยมันก็ถึงสุดท้ายมันจะมีปมมาทีหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะพูดอะไรผมคิดว่าทีมงานคง brief แล้ว
อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้นะ
คุณพิธา อันนี้พูดได้อันนี้พูดไม่ได้นะอันนี้ไม่ชัวร์ก็อย่าพูดนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอย่างนี้แหละก็ดีแล้วแหละก็ให้เขาไปลองตัดสินใจดูแล้วสุดท้าย มันก็ต้องไปดูเอกสารกันทีหลังนะครับ
เดี๋ยวมีผลให้นักร้องเอาไปใช้ประโยชน์ในทางการเมืองอะไรได้อีกคำพูดอย่างที่ผมนึกถึงตอนคุณธนาธรพูดเรื่องเงินกู้
ครับ
กับตัวพรรคเนี่ยนะสุดท้ายหลังจากนั้นก็โอ้โหไปขยายความไปเรื่องว่าตกลงผิดไม่ผิดเนี่ยนะ
ครอบงำ
สุดท้ายที่จะสรุปตรงนี้ถ้ามองในทางกฎหมายดร.พีทก็คิดว่ามัน ก็ยาก
ครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์คุณพิธาดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นคือตอนแรกเนี่ยหลายคนยังเทียบเคียงเคสนี้กับเทียบเคียงเคสคุณธนาธรพอสมควรเนาะว่าองค์ประกอบมันคล้ายๆกันเลยถือหุ้นสื่อเคยประกอบกิจการสื่อจริงตอนนี้บริษัทยังไม่ปิดนู่นนี่นะอะไรเงี้ยโอ้โหทุกคนมันจะปูทางไปแนวนั้นแต่พอตอนนี้พอมันมีเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยโผล่ขึ้นมานะก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณพิธาได้พอสมควรว่า
ครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้เคยรับรู้นะไอ้เรื่องพวกนั้นต่างๆเหล่านี้หรือยิ่งถ้าเราดูเคสล่าสุดที่มีสสท่านหนึ่งเนาะที่ศาลฎีกาเนี่ยตัดสินเนาะว่าถือหุ้นเพียงแค่200หุ้นคุณไม่มีอำนาจจะไปสั่งการหรอกอย่างเงี้ยอย่างคุณพิธาเนี่ยคำถามคือถือหุ้น 40,000 หุ้นก็จริงแต่ถามว่าเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนทั้งบริษัทแล้วเนี่ย 0.000% นิดเดียวเองอย่างเงี้ย
บางคนบอกว่ามาตรฐานศาลรัฐธรรมนูญไม่จำเป็นจะต้องตัดสินเหมือนศาลฎีกาก็ได้คนละเขตอำนาจศาลกัน
ใช่อันนั้นพูดถูกแต่ถามว่าจะตัดสินบิดเบี้ยวขนาดที่ว่าไม่ตรงกันเลยเนี่ยผมว่ากลายเป็นสถาบันตุลาการหรือองค์กรศาลเองเนี่ยก็จะได้รับความเสื่อมความนิยมจากประชาชนและกันคนก็จะไม่เชื่อถือผมว่าศาลไม่กล้าที่จะทำอะไรให้มัน ผิดรูปผิดรอยขนาดนั้นหรอกครับมันก็คงมีบ้างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดเนาะแต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าพอไปนั่งไล่ละเอียดละเอียดว่าโอเคตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ยศาลค่อนข้างวางหลักไว้ชัด เขียนว่าทำสื่อยังไม่ใช่
ครับ
ต้องมีการประกอบกิจการสื่อจริงด้วยแล้วยิ่งถ้ามีคำพิพากษาหลังๆว่าโหคุณต้องมีอำนาจในการที่จะครอบงำกิจการได้ด้วยเนี่ยผมว่าค่อนข้างเป็นแนวทางที่มันควรจะเป็นแล้วกัน